ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อการเรียนรู้สำหรับสถาปนิกและวิศวกร DETI คอร์สออนไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ที่ทำให้ท่านได้พัฒนาความรู้ และเพิ่มศักยภาพในการทำงานของท่านได้มากและมากยิ่งขึ้น
สำหรับคอร์ส Revit MEP จะเน้นการใช้งานโปรแกรม Revit ออกแบบเกี่ยวกับงานระบบในอาคาร ไม่ว่าจะเป็นประปา ระบบไฟฟ้า และระบบปรับอากาศ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า บิม หรือ Building Information Modeling ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทย เนื้อหาในการเรียนจะแบ่งออกเป็นตอนๆ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาและเรียนรู้ รวมถึงมีไฟล์ประกอบการเรียนสามารถดาวน์โหลดและทำตามได้ทันที
ด้วยระบบ บิม เทคโนโลยี งานที่ได้จะแสดงผลในรูปแบบของ สาม มิติ สอง มิติควบคู่กันไป ทำให้การทำงานมีความชัดเจนถูกต้อง รวมถึงยังสามารถสรุปปริมาณอุปกรณ์และงานท่อต่างๆ ไปพร้อมๆกันได้อีกด้วย สำหรับสถาปนิก วิศวกร นักศึกษา และผู้สนใจ สามารถคลิกลงทะเบียนที่ลิงก์ด้านล่างนี้ และพร้อมเรียนรู้ไปด้วยกันได้เลยนะครับ